วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงเปิดงานวันมูลนิธิสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมูลนิธิสิรินธรร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนสถานพยาบาลมูลนิธิสิรินธร โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิสิรินธร แล้วทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรโดยวงดนตรีบ้านปลายเนิน และนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ จากนั้นทรงบรรเลงดนตรีไทยและทรงร่วมการแสดงพระราชทานจากบทพระราชนิพนธ์เรื่องสมเด็จกรมหลวงนราธิวาสร่วมกับวงสายใยจามจุรีวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาและการแสดงประกอบของอาจารย์และนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อเชิดชูพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาสหนึ่งร้อยปีวันประสูติโดยการแสดงพระราชทานจากบทพระราชนิพนธ์เรื่องสมเด็จกรมหลวงนราธิวาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชนิพนธ์คำร้องและพระราชทานแนวพระราชดำริในการจัดการแสดงมาแสดงในงานวันมูลนิธิสิรินธรครั้งนี้ มูลนิธิสิรินธรจัดตั้งขึ้นเพื่อการรักษาพยาบาลการศึกษาอบรมวิชาพยาบาลการส่งเสริมพระพุทธศาสนาการก่อสร้างและบูรณะโรงพยาบาลรวมทั้งให้ความร่วมมือด้านการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ สถานพยาบาลของมูลนิธิสิรินธรตั้งอยู่ในบริเวณมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้บริการตรวจรักษาพระสงฆ์สามเณรและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับสถานพยาบาลนี้ไว้ในพระราชูปถัมภ์และพระราชทานพระราชานุญาตให้ตั้งมูลนิธิสิรินธรขึ้นเพื่อบริหารกิจการของสถานพยาบาลของมูลนิธิสิรินธร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นำคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาคนพิการคณะนักกีฬาพร้อมด้วยผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพรก่อนเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งที่สี่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งดังนี้
การที่ได้ไปแข่ง กีฬาและมีประเภทกีฬา มากขึ้นก็จะทำให้ทุกคนได้ ไป เห็น ต่างประเทศ แล้วก็ได้พบ เพื่อนนักกีฬา ที่มาจากประเทศต่างๆเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีและได้แสดงความสามารถของคนไทยให้ ประเทศอื่นๆได้เห็นว่าเราขยันมีความสามารถและมีน้ำใจไมตรีที่ที่ดี ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและให้ ได้ สมดังที่ปรารถนา